ขอสวัสดีนะครับพี่น้องสายเขียวทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสดีได้มาที่ สถานีวนวัฒน วิจัยสแกราชนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัด นครราชสีมานะครับ เป้าหมายวันนี้จะพาพี่น้องมาดูต้นไม้มงคลประจำจังหวัดต่างๆนะครับว่า มีต้นอะไรบ้างนะครับ พี่น้องที่อยู่จังหวัดต่างๆพอจะทราบไหมครับว่าต้นไม้ ประจำจังหวัด ของตัวเองนั้นคือต้นอะไรนะครับ อันนี้คือต้นไม้มงคลประจำจังหวัดนะครับพี่น้องซึ่งที่มาที่ไปนั่นก็คือ เป็นต้นไม้ที่ได้รับคัดเลือก แล้วก็ได้รับพระราชทานนะครับ ให้เป็นต้นไม้มงคลนะครับได้รับพระราชทานในโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ50 พรรษา นะครับในการครองราชย์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับจะพาพี่น้องมาดูนะครับผม นี่เลยครับเริ่มต้นที่ต้นชิงชันนะครับ นี่ครับพี่น้องใบของต้นชิงชันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นชิงชันนะฮะเป็นต้นไม้ประจำเป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เลยนะครับต้นชิงชันนะฮะที่หนองคายเมื่ออดีตมีเยอะนะครับ พา เดี๋ยวให้ดูลำต้นนะครับนี่ครับ เป็นไม้ที่หายากนะครับในปัจจุบันนี้ครับพี่น้องต้นชิงชันเป็นไม้เนื้อแข็ง ลายไม้สวยงามแล้วก็เนื้อละเอียดสวยมากนะครับพี่น้อง สวยมากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้หาได้ยากยิ่งมากแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบนะครับ นี่ครับ ปลายใบจะออกแหลมๆนิดนึงนะครับแล้วก็จะออกสลับครับพี่น้อง ในก้านหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่หลายคู่ทีเดียวนะครับ นี่คือต้นไม้ ประจำจังหวัดหนองคายนะครับได้แก่ต้นชิงชัน พี่น้องที่อยู่หนองคายนะฮะนี่คือต้นไม้มงคลประจำจังหวัดของท่านนะครับ ไม้อันดับต่อมานะครับ นี่ครับ ต้นรังนะครับผม ต้นรังเป็นไม้ ประจำจังหวัด อุดรธานีครับพี่น้อง ได้รับพระราชทานนะครับ ให้เป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดอุดรธานี ต้นเล็กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าแตกเป็นร่องๆตามลำต้นครับพี่น้องนี่ครับ เป็นร่องๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใบนะครับผม นี่ครับใบของต้นรัง ต้นรังนี่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ คนอีสานเรียกต้นหั่ง นะครับคนอีสานเรียกต้นหั่ง นี่ครับเป็นไม้มงคลประจำจังหวัดอุดรธานี นะครับ อันดับต่อมาครับพี่น้องนี่ครับ ต้นนี้เลยหลายคนชื่นชอบนะครับเพราะว่าดอกสวยแล้วก็กลิ่นหอม นี่ก็คือต้นกันเกลาครับ ต้นกันเกลาเป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง มีดอกสวยงามนะครับสีเหลืองเวลาช่วงเดือน เมษาพฤษภานะครับเขาก็จะออกดอกส่งกลิ่นหอมหวนนะครับ ต้นกันเกลาหรือต้นมันปลานะฮะ คนอีสานเรียกต้นมันปลาคนภาคกลางเรียกกันเกลา พี่น้องทางใต้เรียกตำเสา เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่สำคัญเนื้อไม้มีน้ำมันอยู่ในตัวปลวกมอดไม่กินนะครับ ทน เวลาไปฝังไว้นี่ก็สบายนะครับสบายเลยทำเป็นเสาทำเป็น รั้วอย่างนี้นะฮะ ที่สำคัญลายไม้ข้างในสวยงามมากนะครับสีเหลืองเหมือนทองเลยฮะ ผมนี่ชอบมากนะครับต้นกันเกลาครับพี่น้อง เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดสกลนครพนมโทษทีนะครับ ไม้ถัดมาครับพี่น้อง ตามมาเลยนะครับ นี่ครับลักษณะใบนะฮะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นอินทนินนะครับเดี๋ยวให้ดูใบนะฮะ ดูลำต้น นี่ครับ ลำต้นจะเป็นแบบนี้ นี่ครับป้ายบอก อันนี้อินทนินน้ำครับพี่น้องเป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดสกลนคร นะครับ ขอทักทายพี่น้องที่มารับชมนะฮะไม่ทราบว่าเสียง และสัญญาณภาพเป็นอย่างไรนะครับแจ้งการรับชมมาให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงต้นไม้มงคลแต่ละจังหวัดกันนะครับ ถัดมาครับพี่น้อง ถัดมานะฮะ ทางนี้ครับทางนี้ ต้นตาลเหลืองหรือว่าช้างน้าวนะครับต้นไม้มงคลประจำจังหวัดมุกดาหาร ต้นนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ มันน่าจะหายากนะฮะผมพยายามหามาหลายที่แล้ว เพิ่งมาเคยเจอนะครับนี่ฮะ ต้นตาลเหลืองหรือว่าช้างน้าวนะครับ พี่น้องมุกดาหารนะฮะ รู้สึกจะเป็นยาสมุนไพรด้วยนะฮะอันนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับต้นช้างน้าวเดี๋ยวดูลำต้นกัน นี่ครับ ไม้มงคลประจำจังหวัด มุกดาหารนะครับพี่น้องชาวมุกดาหารนะฮะ ถัดมาครับผมถัดมา โอ้พี่น้องรู้จักดีนะครับต้นพะยุงนะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดมาก <laughs> เนี่ยครับพี่น้องรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งทนแล้งนะครับ ต้นพะยุงนะฮะ อันดับต่อมานะครับได้แก่ต้นมะหาดครับพี่น้องนี่ครับต้นไม้มงคลประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับมะหาดนี่เป็นไม้เนื้อแข็งครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูใบนะฮะ ใบจะสักๆครับพี่น้องเพราะว่ามีขนนะฮะนี่ครับใบสักๆมีขน เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับลูกกินได้นะฮะทั้งคนและสัตว์ออกเปรี้ยวอมหวานนะครับไม้เนื้อแข็งใช้ทำเสาบ้านได้นะครับปลวกมอดไม่กัดไม่เจาะไม่กิน แล้วก็ที่สำคัญนะครับทำเป็นเครื่องดนตรีได้ด้วยนะฮะก็คือ โปงลางนะครับ ดนตรีโปงลางนะฮะพี่น้องน่าจะรู้จักเนาะทางอีสานนะครับที่เคาะแล้วก็เสียงดังกังวานนะฮะ นี่แหละครับก็ใช้ทำมาจากแก่นไม้หรือว่าเนื้อไม้ของมหาดนะครับพี่น้อง และที่สำคัญกว่านั้นนะฮะก็ยังเป็นยาสมุนไพรนะครับมีสาร ที่ทำให้ผิวขาวครับพี่น้อง ฉะนั้นจะมีผลิตภัณฑ์นะฮะเขาสกัด นะครับทำเป็นโลชั่นบ้างสบู่ หรือว่าครีมจากมหาดนะครับ พี่น้องทางกาฬสินธุ์นะฮะครับผม ต่อมาครับพี่น้องเดี๋ยวให้ดูลายก่อนนี่ครับ นี่ก็คือต้นพฤกษ์ครับพี่น้อง ต้นพฤกษ์เดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ครับ พฤกษ์เขียนอย่างนี้นะครับ เป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบนะฮะ ต้นพฤกษ์นั้นมีหลายชื่อนะครับ ที่บ้านที่อุบลผมเรียกต้นท่อนหรืออีท่อน นะครับทางภาคกลางบางที่เรียก จามจุรีสีทองนะครับ ภาคเหนือเรียกต้นตุ๊ด บางที่ก็เรียกขุนศึก อันนี้เป็นพืชตระกูลถั่วยอดกินได้นะครับไม้เนื้อแข็งทนแล้งครับพี่น้อง ช่วงเดือนเมษายนนี่ก็จะมียอดอ่อนมีดอกให้เก็บกินนะฮะเอาไปลวกเอาไปแกงกินได้นะครับเป็นต้นไม้ที่โตเร็วครับพี่น้อง นี่เลยครับ ต้นพฤกษ์นะฮะ ไม้มงคลประจำจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปแทบทุกจังหวัดนะฮะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะฮะได้มา ชื่นชมนะฮะ นี่ครับ พี่น้องร้อยเอ็ดนี่ครับต้นไม้ประจำจังหวัดของท่านนะฮะต้นกระบก ครับผม ไม่ต้องพูดมากรู้จักดีอยู่แล้วนะฮะ อัลมอนด์ไทยนะครับนี่ครับผม นี่ครับ ต่อมาครับต้นไม้ประจำจังหวัด ยโสธรได้แก่ต้นกระบากนะครับ ใบเป็นยังไงมาดูทางนี้นะครับ นี่ครับ ไม้กระบากเป็นไม้เนื้อกลางๆนะครับพี่น้องใช้ทำแบบได้ดีเป็นไม้แบบนะฮะตอกตะปูมีความยืดหยุ่นได้ดี เป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่นะครับเป็นพี่น้องกับต้นยางนาแล้วก็อยู่ในวงยางเช่นกันนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ฝนฟ้าตกลงมานะฮะไม่เป็นไรฮะเราไปต่อ ต่อมานะครับพี่น้องที่ชอบความหอมนะฮะเนี่ยฮะ มีกลิ่นหอม นะครับต้นไม้มงคลประจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับต้นลำดวนครับพี่น้อง หลายท่านรู้จักดีนะครับนี่ครับ ลำดวนนะฮะเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบครับพี่น้องที่สำคัญดอกเนี่ย มีกลิ่นหอมแล้วก็ ไม่ร่วงเร็วนะฮะดอกบานค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ เป็นไม้ไม่ผลัดใบให้ร่มเงาทั้งปีครับผม ถัดมาฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหต้นนี้เพิ่งมาเจอนะฮะ นี่เลยครับ ตะเคียนหินต้นไม้มงคลประจำจังหวัด อำนาจเจริญครับผม <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูใบนะฮะ นี่ครับ ใบเป็นอย่างนี้นะครับ จะสังเกตว่ามีหางเต่านะครับพี่น้องยื่นยาวออกมาไม่ใช่ตะเคียนทองนะฮะแต่เป็นตะเคียนหินเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ถัดมานะครับต้นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ได้แก่ต้นยางนานะครับ รู้กันอยู่นะฮะอันนี้ เป็นที่รู้จักนะฮะหลายคนชื่นชอบมากนะครับผม นี่ครับใบใหญ่นะฮะต้นยางนานะครับ ตรงกันข้ามนะครับพี่น้อง ชาวสุรินทร์นะฮะต้นมะค่าแต้นะฮะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ เป็นต้นไม้มงคลนะฮะ ดูใบครับผมใบใหญ่เลยนะฮะ มะค่าแต้นี่เป็นไม้เนื้อแข็งครับพี่น้อง ผลของเขานะฮะจะมีเขาเรียกมีหนามนะฮะเปลือกของเขานะฮะ เปลือกของผลนะครับนี่ครับลำต้น เป็นไม้เนื้อแข็งปลวกมอดไม่กัดกินนะฮะ นะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ตกลงมานะฮะ ไม่เป็นไร อีกต้นหนึ่งที่ผมว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ต้นเกตครับเป็นไม้มงคลประจำจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับพี่น้อง ต้นเกตนี่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้เนื้อแข็งครับ ผลกินได้ครับพี่น้องผมเองก็เพิ่งมา พบเจอต้นใหญ่แบบนี้นะฮะนี่ครับปกติเจอแต่ต้นกล้าเล็กๆนะครับ นี่นะครับไม้เนื้อแข็งนะครับผม ถัดมานะครับ ต้นเทพทาโรนะฮะ ต้นไม้ของพังงาครับ ผมเองเพิ่งเคยเห็นนะฮะต้นเทพทาโร นี่ครับเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> ฝนก็เทลงมาค่อนข้างหนักเลยนะครับไม่เป็นไรนะฮะ ยังพอได้อยู่ ต่อมาครับไม้เคี่ยมนี่นะครับไม้เคี่ยมทางใต้นะฮะ ต้นไม้มงคลประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง เป็นอย่างนี้นะครับใบของเขานะฮะปลายแหลมนะครับ แล้วก็ออกตรงกันข้ามนะครับใบนะฮะ ใบ ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ใบเป็นมันๆหน่อยนะครับ นี่คือลำต้นของเขานะฮะ ต้นเคี่ยมนะครับผม ถัดมาครับตอนนี้รู้สึกจะเข้าสู่ทางใต้แล้ว ต้นแซะครับพี่น้องต้นไม้มงคลประจำจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับต้นแซะเดี๋ยวให้ดูใบนะฮะ นี่ครับ โอ้โหใบเป็นมันเลยครับพี่น้องใบเขียวเข้มนะครับ ใบเป็นมันเขียวเข้มเลยแล้วก็ออกเป็นคู่ๆนะครับพี่น้องนี่ครับ ออกตรงกันข้ามนะฮะ โอ้โหทรงพุ่มหนาแน่นมากนะครับ ยอดอ่อนสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับยอดอ่อนนะฮะต้นแซะครับผม ลูกของเขาจะใหญ่มากนะครับ นะครับเดี๋ยวไปต่อนะฮะ โอ้ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ต้นทุงฟ้านะฮะประจำจังหวัดกระบี่ครับพี่น้อง เป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้ใบนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตยุติก่อนนะตอนนี้ฝนเทลงมาอย่างหนักครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับ